พุทธทำนาย จากศิลาจารึกในมหาวิหารเจตมหาเชตวันณสวนมฤคทายวันประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีข้อความดังต่อไปนี้ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต ทรงมีเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกเป็นล้นพ้นเมื่อ ครั้งพระองค์ดำรงพระชนอยู่ได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี จะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศจะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์ เมื่อศาสนาของตถาคตล่วงเลยไปก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดในยุคนั้นจะพบแต่ความลำบากทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติอันหมุนเวียนของโลกที่หมุนไปใกล้ความแตกสลาย แผ่นดินแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟมนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทั่วทุกทิศ คนในสมัยนั้นจะมีนิสัยโหดดุกำเนิดจากสัตว์ป่าอำมหิต
الجرح هنا لم يتوقف في شمال قطاع غزة.
จะรบรา ฆ่าฟันกันเองถึง เลือดนองแผ่น
قبل قليل ومنذ صباح هذا اليوم تعمل طواقم الدفاع المدني على انتشال ما يزيد عن خمسين
ดินแผ่นน้ำ ส่วน เวไนยสัตว์ผู้ ขวนขวายในกุศล ตามวจนะของตถาคตก็จะ
شهيدا وجثمانا في هذه المنطقة.
ระงับ ร้อนไม่รุนแรง
جل هذه
บ้านเมืองใดมีความเคารพยำเกรงใน พระรัตนตรัย
الجثامين هي مجهولة الهوية ولم يتم التعرف عليها
และคุณบิดามารดา เหตุร้ายภัยพิบัติจะเบาบางแต่ก็จะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้น
حتى هذه اللحظات. هذه أحد المقابر التي
แต่ว่าดูก่อนอานนท์
أنشأها المواطنين في هذه
ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้าปีจะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไม่
المنطقة بعدما شن جيش الاحتلال عمليته العسكرية في هذا المكان.
ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้ว
اضطرت العائلات إلى دفن أبنائهم وأيضا دفن أفراد العائلات في هذه
นั้น อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาล
المنطقة. ضمن حملة إكرام الشهداء
จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก
وجثامين الشهداء تواصل طواقم الدفاع المدني على انتشال
ยักษ์ นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟัน ซึ่งกันและกันต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณชี
هذه الجثامين. أنشئت هذه المقبرة في هذا المكان، وأيضا عمل جيش الاحتلال على
พราหมณ์จะล้มตายจะตายไป ฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรา กัน
إدخال أحد الروبوتات الروبوتات
สำหรับประเทศที่นับถือ พุทธศาสนา
المتفجرة في هذه المنطقة وعمل على تفجير
จะมีภัยเหมือนกันแต่ ไม่ร้ายแรงนัก
الروبوت في هذه
เริ่มแต่พุทธศาสนาล่วงเลย
المقبرة. الآن الأهالي والعائلات تنتظر
สองพันห้าร้อย ปีเป็นต้นไป ไฟจะรุกรามมาทาง
انتشال أبنائهم وأن
ทิศตะวันออก
يتم التعرف عليهم
ไม่วัดวา อารามสมณชีพรามจะอดอยาก
في هذه اللحظات. جل هذه العائلات أتت إلى هذا المكان كي تتعرف على أبنائها وشهدائها في هذه
ยากเข็ญ ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงผลาญเหล็กกล้าจะ ทะยานจากน้ำมหาสมุทรจะชอกซ้ำ
المنطقة ليتم دفنهم في مقابر رسمية.
สงครามจากทั่วที่ศึกจะติดเมืองข้าวจะขาดแคลนทั่วแคว้นจะอดอยาก ผีขโมดป่าจะเข้าเมืองพระเสื้อเมืองทรงเมืองจะหนีเข้าไพร ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจจะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัวมาปล่อยไข่เป็นไฟผลาญ
ဘာလို့ ဟိုဟာထက်တော့
ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานานจะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวนตลิ่งจะพังแผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะนักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสนาของตถาคตจะเสื่อมลงมาก เพราะพุทธบริษัทไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำคนโกงกล่าวคำเท็จไม่เคารพรักธรรมนิยม คนประจบสอพลอได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้ที่มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบ กลับไม่มีใครเคารพยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมีฉายแสงส่องโลกอีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อ มีธรรมิกราชโพธิญาณมาเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องต้นตะวันออกมัชฌิม เทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคตให้รุ่งเรืองสืบไปถึง ห้าพัน พระวัสสา ดูก่อนอานนท์ เวลานั้นคนโลกเหลือน้อยมาก คำทำนายของตถาคตนี้ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อนับว่าเป็นกรรมของสัตว์ ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนาประกอบสัมมาอาชีพมีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกงไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตนตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล พุทธทำนาย จากศิลาจารึกในมหาวิหารเจตมหาเชตวันณสวนมฤคทายวันประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีข้อความดังต่อไปนี้ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต
เวลาในชีวิตเหลือน้อย ไม่รู้ว่าความตายเนี่ยจะมาพรากชีวิตเราไปเมื่อไหร่
ทรงมีเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกเป็นล้นพ้นเมื่อ
ไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้จะไม่ตาย พรุ่งนี้จะไม่ตาย
ครั้งพระองค์ดำรงพระชนอยู่ได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า
นะ สิ่งที่มีอยู่
อานันทะดูก่อนอานนท์
หมดไปเลย ไม่มีคุณค่าแล้ว
ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้าปี
เมื่อความตายมาถึง
จะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน
นะ ดังนั้นอะไรเป็นความดีความงามเร่งทำ
ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศจะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์ เมื่อศาสนาของตถาคตล่วงเลยไปก่อนถึงพุทธกาล สิบห้า ปี สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดในยุคนั้นจะพบแต่ความลำบากทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติอันหมุนเวียนของโลกที่หมุนไปใกล้ความแตกสลาย แผ่นดินแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟมนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทั่วทุกทิศ คนในสมัยนั้นจะมีนิสัยโหดดิบกำเนิดจากสัตว์ป่าอำมหิต จะรบราฆ่าฟันกันเองถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำ ส่วนเวไนยสัตว์ผู้ขวนขวายในกุศล ตามวจนะของตถาคตก็จะระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านเมืองใดมีความเคารพยำเกรงในพระรัตนตรัยและคุณบิดามารดา เหตุร้ายภัยพิบัติจะเบาบางแต่ก็จะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้น แต่ว่าดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้า ปีจะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไม่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วนั้น อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาล จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟัน ซึ่งกันและกันต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆ สมณชีพราหมณ์จะล้มตายจะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก เริ่มแต่พุทธศาสนาล่วงเลย สองพันห้าร้อย ปีเป็นต้นไป ไฟจะรุกรามมาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอารามสมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็ญ ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงผลาญเหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำมหาสมุทรจะชอกซ้ำ สงครามจากทั่วทิศศึกจะติดเมืองข้าวจะขาดแคลนทั่วแคว้นจะอดอยาก ผีขโมดป่าจะเข้าเมืองพระเสื้อเมืองทรงเมืองจะหนีเข้าไพร
ที่ไทยว่าหนักแล้ว แต่ที่พม่าหนักยิ่งกว่า
ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจจะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัวมาปล่อยไข่เป็นไฟผลาญ
ตึกราบ้านช่อง
ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานานจะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก
ได้รับผลจากแผ่นดินไหวโดยตรง ขอให้ผู้ประสบภัยทุกๆท่านจงปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ
ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวนตลิ่งจะพังแผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะนักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสนาของตถาคตจะเสื่อมลงมาก เพราะพุทธบริษัทไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำคนโกงกล่าวคำเท็จไม่เคารพรักธรรมนิยม คนประจบสอพลอได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้ที่มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบ กลับไม่มีใครเคารพยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมีฉายแสงส่องโลกวาระหนึ่งก็ต่อมา มีธรรมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องต้นตะวันออกของมัชฌิมประเทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคตให้รุ่งเรืองสืบไปถึง ห้าพัน พระวัสสา ดูก่อนอานนท์ เวลานั้นคนโลกเหลือน้อยมาก คำทำนายของตถาคตนี้ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อนับว่าเป็นกรรมของสัตว์ ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนาประกอบสัมมาอาชีพมีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกงไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตนตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล พุทธทำนาย จากศิลาจารึกในมหาวิหารเจตมหาเชตวันณสวนมฤคทายวันประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีข้อความดังต่อไปนี้ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต ทรงมีเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกเป็นล้นพ้นเมื่อ ครั้งพระองค์ดำรงพระชนอยู่ได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์